ประวัติของหลวงพ่อโอภาสี เดิมท่านชื่อชวนมลิพันธ์ ถือกำเนิดที่บ้านตรอกไฟฟ้าอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านได้เล่าเรียนอักขระสมัยในสำนักวัดใต้ จนท่านอ่านออกเขียนได้ ต่อมาก็ได้ไปศึกษาต่อที่วัดโพและได้บวชเป็นสามเณรณพัทธสีมาวัดโพ ขณะที่สามเณรชวนได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติในสำนักวัดโพนั้น ท่านก็มีความเฉลียวฉลาดและขยันขันแข็งเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่พอใจของเจ้าสำนักบาลีเป็นอย่างยิ่ง เจ้าสำนักบาลีถึงกับออกปากว่า สิ้นประโยคนักธรรมในวัดแล้วจะส่งไปเรียนในกรุงเทพให้ถึงที่สุด แล้วเจ้าสำนักก็ได้นำตัวสามเณรชวนมาถวายเป็นศิษย์ในองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ซึ่งท่านก็รับไว้ในพระอุปการะ และทรงทำการอุปสมบทให้เป็นพระภิกษุในพัทธสีมาวัดบวร พระภิกษุชวนได้เล่าเรียนพระปริยัติจนสอบได้ปริญญา7ประโยค คนทั่วไปจึงเรียกกันติดปากว่า มหาชวนปริญญาเอก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2484 ท่านได้ออกจากสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร และท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปยังจังหวัดต่างๆ จนได้ไปเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา หลังจากนั้นพระมหาชวนก็ได้กลับมาอยู่ที่วัดบวรอีกครั้ง การกลับมาวัดบวรในครั้งนี้ ท่านก็เก็บตัวนั่งวิปัสสนาตลอดทั้งวัน ท่านออกบิณฑบาตและฉันเช้าเพียงแค่ครั้งเดียว จะเปิดกุฏิก็ตอนบ่าย เปิดกุฏิมาก็ขนเอาสิ่งของต่างๆมาเผา จนคนจีนแถวบางลำพูมาเห็นเข้าก็เรียกท่านว่าเซียน แล้วคนจีนที่แถวบางลำพูนั้นก็ได้พากันเอาของมาถวายให้ท่านเผาเป็นการใหญ่ พระมหาชวนได้ทำพิธีบูชาเพลิงเผาสิ่งของ ก็เริ่มมีลูกศิษย์จากที่ต่างๆเดินทางมาหาท่านที่วัดมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในวัดแห่งนี้ต่อไป จึงได้เดินทางธุดงค์ไปอยู่ที่ย่านบางมด แต่ท่านก็ยังมีลูกศิษย์ได้ติดตามไปทำบุญกับท่านมากมายเหมือนเดิม ในปีพุทธศักราช 2485 ที่ย่านบางมดฝั่งธนบุรีในสมัยนั้น พื้นที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยสวนส้ม เพราะที่นี่มีส้มที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ที่เรียกกันติดปากว่าส้มบางมด พอหลวงพ่อโอภาสีได้เดินธุดงค์มาปรากฏ ท่านมีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสศรัทธา ชาวบ้านจึงได้พากันไปกราบไหว้เป็นประจำ จนเศรษฐีเจ้าของที่ดินได้ยกที่ดินให้สร้างเป็นอาสม ชื่อว่าอาสมบางมด และได้นิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นการถาวร อาสมบางมดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ จนต่อมาก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดหลวงพ่อโอภาสี ด้วยมีผู้นับถือเดินทางมาขอให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เมตตาสงเคราะห์ให้ตามที่เห็นสมควร ผู้คนที่มาขอให้หลวงพ่อช่วยนั้น มีทั้งชาวบ้านชาวสวนรวมถึงคหบดี เจ้าสัวจากย่านเยาวราช สำเพ็ง บางลำพู แม้แต่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่เช่น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้เดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อท่าน พร้อมทั้งร่วมทำบุญสร้างวัดกับท่านเป็นประจำ สำหรับเรื่องการบูชาเพลิงนั้น นับเป็นเรื่องที่สร้างความสงสัยให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะถวายสิ่งของมีค่าใดๆให้กับท่าน ท่านก็ได้โยนสิ่งของเหล่านั้นเข้ากองไฟทุกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน การงานการค้าจะเจริญรุ่งเรือง เงินทองจะเพิ่มพูนขึ้นจนน่าแปลกใจ แต่ถ้าผู้ใดเกิดเสียดายของ เวลาที่เห็นท่านโยนเข้ากองไฟ เมื่อกลับมาถึงบ้าน สิ่งของเหล่านั้นก็จะกลับมาปรากฏอยู่ภายในบ้านได้เองอย่างมหัศจรรย์ เรื่องนี้จึงเป็นที่ล่ำลือต่อๆกันมา ความมหัศจรรย์ของหลวงพ่อโอภาสีที่มีผู้คนพูดถึงกันเสมอๆอีกอย่างก็คือ การเดินทางไปปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆของหลวงพ่อในวันและเวลาเดียวกันนั้น มีผู้พบเห็นท่านในหลายจังหวัดพร้อมๆกัน ทั้งๆที่ในสมัยก่อนนั้น การที่จะเดินทางไปแต่ละจังหวัดต้องใช้เวลาในการเดินทางเป็นเวลานานๆ บางครั้งใช้เวลาเป็นวันก็ยังมี เรื่องราวปาฏิหาริย์เช่นนี้มีผู้กล่าวถึงท่านเป็นประจำ ด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อโอภาสี ท่านได้สร้างแจกตั้งแต่สมัยที่ท่านมาอยู่ย่านบางมดใหม่ๆ เพราะเป็นช่วงที่ประเทศไทยเข้าร่วมรบในสงครามพอดี ในยุคแรกๆของท่าน ท่านจะทำผ้ายัน ทำผ้าประเจียดและเหรียญสตางค์รู แจกให้กับลูกศิษย์ลูกหา มีผู้นำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ต่างๆ เช่น คงกระพัน ถูกยิงถูกฟันไม่เข้า แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ จนมีผู้คนมาขอของดีกับท่านมากมาย ท่านจึงได้สร้างพระปิดตาเนื้อตะกั่ว พระพิมพ์เนื้อผงผสมดิน และพระประเภทเหรียญขึ้น ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากผู้คนเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่กองไฟที่ถูกจุดขึ้นครั้งแรกที่วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่อยมาจนได้ก่อตั้งอาสมบางมด แล้วก็พัฒนากลายมาเป็นวัด ไฟจากการเผาสิ่งของเพื่อบูชาเพลิงที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนั้น ก็ไม่เคยดับลงแม้แต่วันเดียว เพราะว่าในทุกๆวันจะมีผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา ได้พากันซื้อน้ำมันก๊าซไปถวายหลายร้อยลิตร โดยมีความเชื่อว่า เปลวเพลิงเหล่านั้นจะช่วยเผาผลาญกิเลสในใจของตนให้เบาบางลง หลวงพ่อโอภาสีท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2498 ปัจจุบันวัดของหลวงพ่อโอภาสีก็ยังมีประชาชนมากราบไหว้สรีระของท่านอยู่เสมอๆ แม้หลวงพ่อโอภาสีท่านจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเป็นที่พึ่งและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบรรดาผู้คนที่เลื่อมใสและศรัทธาตลอดมา